เดี๋ยวเล่าเรื่องเมื่อเช้าให้ฟังเรื่องเมื่อเช้ามีเคสคุณ ท่านหนึ่งเนาะเขามาคุยเขาเป็นทอมเนี่ยเดี๋ยวจะบอกเลยว่ามันมีที่มาที่ไปจากการเลี้ยงดูทั้งนั้นเลยจริงๆเพราะว่า เรากับเด็กคนนั้นก็คือกูในร่างนี้อ่ะเด็กตอนชั้นเด็กก็คือกูในร่างนี้มาด้วยปัญหาของการแพนิคหัวใจเต้นเร็วแล้วก็หูดับจังหวะที่เจอกับเพื่อนร่วมงานคนนี้เขาแทบจะแบบ ทนไม่ไหวอ่ะคือใจมันมือมันจะสั่นไปหมดหรืออะไรอย่างเงี้ยเกิดอะไรขึ้นไม่รู้พอคุยแล้วเนี่ยก็เลยไปเจอว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่พยายาม protect ตีกรอบความเป็นเขาพยายามคีปภาพลักษณ์ของเขาว่าเขาเป็นแบบในเวอร์ชั่นที่สังคมติ๊กถูกอ่ะเขาเป็นมาตลอดตอนปี3เนี่ยเขาก็เพื่อนในห้องเพื่อนผู้ชายเนาะเขาก็เหมือนพยายามพูดเกี่ยวกับแฟนเก่าของเขาจังหวะนั้นน่ะเขาโกรธมากแล้วเขาก็เอาไม้ไปตีหัวไอ้เพื่อนคนเนี้ยไปทะเลาะและต่อยตีกันกับเพื่อนคนนี้ดูและคุยกับเขาอยู่ประมาณชั่วโมงนึงแล้วรู้สึกได้บางอย่างว่าทำไมเราเหมือนเป็นคนที่พยายามคีปหน้าตาเลยเนาะเขาเป็นแบบนี้ซึ่งไอตอนที่ปี3อ่ะที่เขาทะเลาะต่อยตีกันก็เพราะว่าเหมือนกับว่าเขารู้สึกเหมือนว่าการที่เขาคบผู้หญิงคนนี้แล้วคุณกำลังเปิดเผยเรื่องผู้หญิงคนนี้ต่อหน้าเพื่อนในห้องอีก 30-40 คนในเพื่อนชั้นปี3อ่ะแล้วเขารู้สึกว่าเหมือนทุกคนจะมองว่าเฮ้ยเราคบกับคนไม่ดีเหรออะไรแบบนี้นึกออกปะเขาเลยพยายามโปรเทคตัวเขาจังหวะนั้นอ่ะเขาสัญชาตญาณมันเด้งขึ้นมาเลยไงจิตใต้สำนึกของเขาที่เขาโตมาเนี่ยไอ้สองก้อนเนี้ยสมองสองก้อนเนี้ยตอนเด็กๆอ่ะเขาถูกเลี้ยงดูมาแบบ คุณแม่เขามักจะชอบไปฟัง คนในหมู่บ้านมีคนเอาเราไปนินทานะแล้วแม่พูดว่าแม่อายเขาอย่าทำให้แม่เสียชื่อได้ไหม แคร์สายตาคนอื่นมากและจนกลายเป็นว่าทุกครั้งมีอะไรมาก็เหมือนพยายามที่มีคำพูดที่มันไม่ค่อยซับใจหรือไม่เชื่อตัวเขาอย่างเงี้ยเขาก็ต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองเพื่อต้องการการยอมรับไงแล้วเขาก็บอกว่าเขาคิดมาสักพักหนึ่งแล้วเหมือนกันว่ามันเป็นที่การเลี้ยงดูหรือเปล่าวะเพราะว่าตอน เวลาสังเกตอ่ะคือน้องชายเขาอ่ะก็เป็นเหมือนกันจังหวะที่ด้วยความที่เขาทำงานแล้วน้องชายมาทำงานที่เดียวกันกับเขาซึ่งปัจจุบันเนี้ยน้องชายลาออกไปแล้วเพราะว่าทนกับสภาพเพื่อนคนนั้นน่ะที่มันบัฟทุกวันน่ะไม่ไหวตัวเขาเองอ่ะเหมือนก็หูดับแล้วก็เป็นฟีลที่แบบยืนเหมือนแบบหัวใจเต้นเร็วอ่ะทำไมหัวใจเต้นเร็วรู้ป่ะอะดรีนาลีนมันหลั่งจังหวะนั้นมันโกรธแต่อยากจะซัดหน้าแม่งแต่ทำไม่ได้สมองสติปัญญาถูกพัฒนามาดีมากขึ้นแล้วดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าตัวเขาอ่ะ ต่อสู้กับสมองของตัวเองความเป็นเด็กของเขาที่เขาปกติเขาก็ปึ้งเลยเขาก็ปะทะเลยพร้อมต่อยเหมือนตอนปี 3อ่ะแต่นี่คือไม่ได้แล้วไงโตแล้วมันก็เลยเหมือนเก็บอัดอยู่ข้างในเหมือนคล้ายๆว่าหม้อที่มันจะระเบิดอ่ะแล้วเราปิดฝาอัดไว้อย่าให้มันดันออกมานะอย่าให้มันดันออกมานะอย่างนั้นอ่ะเขาเป็นแบบนั้นอ่ะดังนั้นหูจึงดับหัวใจเต้นเร็วอะไรเงี้ยคือเขาอ่ะไปคุยกับหมอที่โรงพยาบาลเนาะหมอที่โรงพยาบาลก็เน้นจ่ายยาไงเหมือนไม่ได้เข้าใจในตัวเองมากขึ้นแล้วเขาก็เลยมาคุยกับนิกกี้ใช่ปะก็เลยเหมือนมาเจอต้นเหตุที่เราช่วยเขาหาไอตอนเด็กๆอ่ะเขาโตมาในเวอร์ชันที่ว่าพ่อแม่ชอบทะเลาะกันทุกวันทุกเรื่องแม่ก็จะแบบจุกจิกไปหมดคือเด็กคนนั้นต้องมาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่พ่อแม่ทะเลาะกันทุกวันเข้าใจ feel ปะมันเหมือนตัวเขาไม่ได้รับการยอมรับอยู่ตลอดเวลาแล้วเขาทำอะไรไม่ได้พ่อเป็นเวอร์ชั่นของเสียงดังด้วยมันก็เลยกลายเป็นเขาในวันนี้คือเขาแบบไม่ค่อยชอบอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ทะเลาะกันซึ่งเขาบอกว่าเขาพูดเลยนะบอกว่าเวลาจะมีแฟนอะเรื่องที่เขา need เลยก็คือเรื่องของการที่ว่าถ้าแฟนคนไหนคุยไม่รู้เรื่องแล้วต้องมานั่งทะเลาะกันเขาไม่เอาเลยเขายกตัวอย่างว่าสมมุตินะเขาประชุมอยู่แล้วแฟนโทรมาแล้วก็คือตัดสายหลายรอบแล้วก็ยังโทรอีกไม่คบต่อเลยเพราะอะไรไม่อยากให้มันเลยเถิดไปถึงขั้นทะเลาะแต่เวลามีแฟนอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ป่ะที่จะไม่ทะเลาะกันเลยอ่ะนึกออกป่ะเขาก็บอกว่าใช่ไงมันเป็นไปไม่ได้แต่เวลาที่เขาคุยกันอ่ะเขาต้องการคนที่เป็นคุยแบบไม่ใช่ทะเลาะแบบนั้น ช้าๆแล้วเห็นแล้วผลมากกว่าเขาก็เลยบอกว่าแต่ทุกวันนี้ก็คบอยู่คบมา2 ปีแล้วซึ่งคนนี้ก็คือแบบดีอ่ะไม่ได้เป็นเวอร์ชันของการที่แบบงี่เง่าแล้วก็ชวนทะเลาะขนาดนั้นเห็นไหมว่าเด็กคนนึงมันหรือผู้ใหญ่คนนึงวันเนี้ยที่เขามาคุยกับนิกกี้อ่ะเขาหนีอะไรเขาหนีความเป็นเขาในตอนเด็กนึกออกปะเขาไม่ชอบโดยเขาไม่รู้ตัวด้วยนะพอเราไปบอกเขาเขาถึงแบบ remind เรื่องราวขึ้นมาแล้วจริงว่ะเล่ามาแบบเป็นช็อตๆซึ่งมันเหมือนกันเป๊ะเลย pattern เดียวกันเลยแล้วเขาก็เลยบอกว่าใช่เลยมันเป็นทั้งพี่ทั้งน้องเลย น้องจะอยู่ไม่ได้กับสภาพที่ทะเลาะกันเหมือนกันหลักๆคือคนเข้าใจผิดเมื่อไหร่รับไม่ได้หรือคนตัดสินเขาอ่ะเขาจะรับไม่ได้มันเลยหมด passion ในการทำงานไปเลยเพราะเจอคนแบบนี้นิกกี้ก็เลยคุยกับเขาปรับความคิดปรับมุมมองให้เขาโอ้โหทั้งกระบวนการคิดให้เขาเห็นตามความเป็นจริงในจริงจริงๆอะไรเงี้ย